ในคัมภีร์พุทธศาสนาเถรวาท ข้อที่สองเพื่อศึกษาการเจริญกรรมฐานแบบสมถะปุพพังคมนัยในการศึกษาวิจัยครั้งนี้ เป็นการศึกษาวิจัยเชิงเอกสาร Documentary Research โดยศึกษาข้อมูลจากคัมภีร์พระพุทธศาสนาเถรวาท เอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องรวบรวมสรุปวิเคราะห์เรียบเรียงและบรรยายเชิงพรรณนา ผลการวิจัยพบว่าสมถะปุพพังคมนัยนั้นคือการเจริญวิปัสสนาโดยมีสมถะนำหน้าก่อน เมื่อเจริญวิปัสสนาโดยสมถะนำหน้าแล้วปัญญาในมรรคย่อมเกิดโดยจิตมีอารมณ์หนึ่งเดียว คือไม่มีความฟุ้งซ่านด้วยอำนาจแห่งเนกขัมมะเป็นสมาธิ คือวิปัสสนาการเจริญสมถะวิปัสสนา ปุพพังสม พังคมนัยเป็นการใช้อารมณ์ของสมถกรรมฐานเป็นบาทฐานในการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อการเห็นแจ้งตามความเป็นจริง คือหนึ่งการเจริญสมถกรรมฐานคือการฝึกฝนอบรมจิตให้มีความตั้งมั่นในอารมณ์เดียว ไม่ซัดสายความไม่ฟุ้งซ่าน ข้อที่สองการเจริญวิปัสสนากรรมฐานนั้นคือเป็นการฝึกอบรมจิตให้เกิดความรู้แจ้งในรูปนามตามความเป็นจริง การเจริญกรรมฐานแบบสมถะปุพพังคมนัยนั้นคือการเจริญวิปัสสนาโดยเจริญสมถะนำหน้าเริ่มต้นในการใช้ยาฌาน ทำให้เกิดขึ้นเป็นบาทฐานแล้วจึงยกจิตขึ้นสู่การปฏิบัติวิปัสสนาด้วยการพิจารณารูปนามตามความเป็นจริง และอานิสงส์ของการเจริญ กรรมฐานแบบสมถะปุพพังคมนัยนั้นคืออานิสงส์ที่ได้นั้นหนึ่งอานิสงส์ที่เกิดจากการเจริญฌานสมาบัติข้อที่สองความปรากฏขึ้นของวิปัสสนาญาณเก้าและสามความปรากฏขึ้นของมรรคผลว่าด้วยการ ยกระดับให้สำเร็จกิจคือทางอันให้ถึงความอริยบุคคลแต่ละขั้นเข้าสู่เป็นมรรคผลและนิพพานตามลำดับ ก็ขอจบ การ บรรยายแค่นี้ครับอาจารย์
อ่าครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอุทัยศรีมั่นนะครับ ได้คอมเมนต์ลูกศิษย์ครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับ นมัสการพระอาจารย์ทุกรูปนะครับขอโอกาสท่านผู้ช่วยพระวิโรจน์นะครับ เอ่อ ของพระอาจารย์จริงๆจริงๆก็ก็ถามง่ายตอบง่ายนะศึกษาการเจริญวิปัสสนาแบบสมถะบุพพังคมนัย เอ่อ บทคัดย่อก็โอเค แต่มีประเด็นที่จะตั้งข้อสังเกตในวัดในบทที่สองกับบทที่สามนะครับ คือ บทที่สองเนี่ยข้อที่ สองจุดห้า เนี่ยแนวทางการเจริญสมถะบุพพังคมนัยเนี่ย มันเหมือนไปตอบสอดรับกับบทที่สามการเจริญ กรรมฐาน แนวทางการเจริญก็ตอบไปใน สองจุดห้า แล้วใช่ไหมครับ พอมา สองจุด
อ่า
พอบทที่สามการเจริญกรรมฐานแบบสมถะบุพพังคมนัยก็ ข้อบทในในข้อที่ สามจุดสาม วิธีการเจริญคำว่าแนวเปลี่ยนแค่คำความหมายคือแนวทางกับวิธีการเจริญนึกออกไหมก็มันมันก็เลย ทำไงจะให้เห็นความต่างของของสองวัตถุประสงค์นี้หรือสองประเด็นนี้ครับ ซึ่งซึ่งอาจารย์ก็พูดถึงในรายละเอียดว่าเป็นการเจริญแบบเบื้องต้นแล้วก็ยกกรรมฐานสู่วิปัสสนาส่วนอานิสงส์นี่ถือว่าเป็นส่วนเกินเข้ามาให้นะไม่ไม่ไม่ได้ถือเป็นประเด็นในเชิงการศึกษาเท่าไหร่นะครับประเด็นเดี๋ยวเราเราเราไปศึกษาทั้งสองข้อไม่ได้ไม่ได้เน้นตรงการวิเคราะห์ด้วย
นะ ได้ครับ
ก็เลยเหมือนเสนอข้อมูลที่มันมันซ้ำซ้อนกันอยู่อยู่สองประเด็นด้วยกัน ที่เป็นบทที่สองกับบทที่สาม อาจจะต้อง เอ่อวิเคราะห์การเจริญกรรมฐานแบบ สมถะบุพพังคมนัง ความเป็นมาของบุ หรืออาจจะบทที่สองอาจจะอาจจะตัดตรงแนวทางนี้ไปแล้วให้เห็นวิธีการเจริญในในบทที่สามไปอย่างนี้ก็ได้เพื่อจะได้ดูข้อมูลมัน มันมันไม่ไม่ไม่ซ้ำซ้อนกันอันนี้อันนี้คือถ้าเอาง่ายสุดเลยนะ
ได้ได้ครับอาจารย์
อันนี้ อันนี้ก็ก็มีประมาณนี้อย่างอย่างที่เดียวครับท่านท่านจันนิโรธครับอย่างอื่นไม่ไม่ไม่ได้มีประเด็นอะไรครับผม ครับ
อ่ะ
ก็คือข้อความซับซ้อนบทบทที่สองกับบทที่สามใช่ไหมท่านอาจารย์
ขอบคุณอาจารย์ครับ
ใช่ครับ
เออท่านธวัชชัยท่านลองไปปรับดูนะ
ได้ฮะได้อาจารย์
เออลองไปปรับดูแล้วก็เอาเอาเอามาให้เอามาให้อาจารย์ดูนิดนึงนะครับเพราะว่าเหมือนเหมือนข้อมูลท่านอ่าพูดพูดซ้ำอ่ะพอพูดในบทที่สอง
ได้ครับ
คือบทที่สองเนี่ยมันยังมันต้องพูดถึงแนวทางหรอกพูดถึงในคัมภีร์ว่าไปก่อนในพระไตรปิฎกคาถาว่าไงพอมามาบทที่สามเนี่ยพอวิธีเจริญเจริญตัวนี้แหละก็เป็นแนวทางนั่นแหละจะเจริญยังไงถ้าบอกเราบอกเจริญแล้วก็ไม่ต้องบอกแนวทางนะครับเพราะว่ามันต้องให้ล้อกับ
ฮะ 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 ฮะ
ให้ล้อกับชื่อเรื่อง ชื่อเรื่องบอกว่า
ฮะ
ศึกษาการเจริญ ในในในบทที่สามก็ต้องเจริญไม่ใช่แนวทางนะครับถ้าบอกว่าชื่อเรื่องเราบอกแนวทางการปฏิบัติกรรมฐานแบบนี้เราก็ต้องเป็นแนวทางนะทีนี้ทีนี้ท่านใช้คำมันมันมันไม่เขาเรียกกันนะมันลักลั่นกันนะนะ
ฮะ ได้ครับ
โอเคไหมท่านธวัชชัย
ได้ครับ โอเคครับอาจารย์ครับ
อ่าโอเคท่านแก้ไขทุกรูปนะแก้ไขสิบห้าวันนะแล้วก็เอามาให้ที่ปรึกษาดูก่อนนะครับให้ที่ปรึกษาดูก่อนถ้าโอเคแล้วก็ส่งส่งให้
โอเคครับ ได้ครับอาจารย์ อ่าฮะ
ที่ปรึกษาได้เซ็นได้เลยนะครับ ในวันนี้ก็ขอกราบขอบคุณนะครับผู้ช่วยอาจารย์ดร
ได้ครับอาจารย์
อุทัยสติมั่นนะครับแห่งมหาวิทยาลัยสวนสวนดุสิตใช่ไหม
ใช่ครับใกล้ใกล้จะเป็นมจรละ
เออท่านถามนิดนึงท่าน เออท่านจะมาอยู่มจรเมื่อไหร่เนี่ย
ที่หนังสือแจ้งว่าจะเริ่มเริ่มสิบหกสิบหกเมษายนครับ
อ๋ออ๋ออาจจะแรกเห็นเห็นบอกสิบหกมีนาจะให้ทำงานเลยเหรอหรือยังไม่เรียบร้อย
แต่คำแต่แต่เลขก็ไปประมาณนั้นแหละแต่แต่การลาออกจากศูนย์สิทธิ์จะจะสัญญาจะสิ้นสุดสิบหกเมษายน ส่วนของมจรยังยังไม่ได้เซ็นก็คือรายงานตัวไปแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าเซ็นเขาจะย้อนตั้งแต่สิบหกมีนาไหมก็ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋ออ๋อ อ๋อ
นะ
โอเคโอเคอ๋อทางทางนู้นทางนู้นคือคือหมดทางนู้นแล้วก็ก็สวมต่อทางนี้เลยใช่ไหม
พอดีฮะ ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ขอบขอบขอบคุณท่านอาจารย์มากครับ
ครับครับ
อ่าสุดท้ายนี้นะครับก็ให้ท่านธวัชชัยกันแล้วกันนะครับท่านธวัชชัยนะครับนำกราบลาพระนัตไตรครับก็ขอกราบขอบคุณนะครับผู้ช่วยอาจารย์ดรอุทัยตีมั่นมากนะครับวันนี้
ครับ
ครับครับครับผม
เมตตาอนุเคราะห์กับลูกศิษย์เป็นพิเศษไม่ตีมากเท่าไหร่นะครับ
ให้เก่งๆให้ให้ผ่านดีเยี่ยมทุกลูก
อ่าท่านท่าน ท่านธวัช
ขอขอโอกาสอาจารย์
อ่าท่านท่านธวัชชัยท่านธวัชชัยท่านนำลาพระนัตไตรเลยอ่า
โอเคครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิเจริญพรอาจารย์ทุกๆท่านนะครับอาจารย์
อ่าอ่าครับผมขออนุญาตปิดระบบนะครับแล้วก็ทุกรูปนะครับส่งภายในสิบห้าวันนะครับส่วน
ที่เพื่อ